สวัสดีค่ะ คีโตง่ายๆ by น้าแจงมีขนมง่ายๆมาฝากค่ะ เป็น Avocado Mousse Chocolate นะคะ เพียงแค่ผสมผสมแล้วรอให้เซ็ตตัวสักหน่อย ก็ทานได้เลยค่ะ ไม่ต้องอบด้วยนะคะ ง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ หลับตาข้างหนึ่งยังทำได้เลยนะคะ น้าแจงใช้เนยเค็มร้อยกรัม ผสมกับช็อกโกแลตอีกสักร้อยกรัม มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามด้วยสารให้ความหวานมากน้อยตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลาอีกสักนิดนึง แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟสักหนึ่งนาที หรือจนกว่าช็อกโกแลตจะละลาย จากนั้นก็นำมาคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ให้สารให้ความหวานละลายดีนะคะ สัดส่วนของส่วนผสมไม่ต้อง fix มากค่ะ เอาตามที่เราสะดวก เอาตามที่เราชอบ อย่างเนยเนี่ยจะใส่น้อยๆ หรือไม่ใส่เลยก็ได้ เพราะอะโวคาโดก็มีความมันอยู่แล้ว พอสารให้ความหวานละลายและทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วอะนะคะ เราจะพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะ แล้วมาจัดการกับอะโวคาโดของเรานะคะ น้าแจงใช้อะโวคาโดที่แก่จัดสามลูก ผ่าเอาเมล็ดออก แล้วใช้ช้อนตักเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อออกมาค่ะ เสร็จแล้วใช้ hand blender ลงไปปั่นให้ละเอียดให้เนื้อเหลวเละเลยนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกจะใช้เป็นเครื่องปั่นอะไรก็ได้หมดค่ะ หรือแม้แต่จะใช้ส้อมบี้บี้เอาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำส่วนผสมช็อกโกแลตที่เราทำพักไว้ใส่ลงมาค่ะ คนผสมให้ทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ จากนั้นก็อาจจะนำใส่กล่องพลาสติกทีเดียวเลย แล้วค่อยมาแบ่งรับประทาน หรือจะหาถ้วยเล็กๆขนาดพอดีมื้อหลายๆใบ มาตักแบ่งไว้ก็ได้นะคะ แต่วันนี้น้าแจงจะแบ่งใส่ลงในถ้วยกระดาษค่ะ เสร็จแล้วก็แต่งหน้าสักหน่อย พอให้มีรสเปรี้ยวๆ มาตัดรสชาติกับรสหวานมันของขนมมานะคะ จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานี่แหละค่ะ สัก สี่ถึงหก ชั่วโมง หรือจะข้ามคืนไปเลยก็ได้ หรือจนกว่าเขาจะเซ็ตตัวนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติหวานมันเหมาะจะไว้แปรรูปอะโวคาโดที่ทานไม่ทันค่ะ ขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้น้าแจงด้วยดีมาตลอดนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้น้าแจงด้วยค่ะ น้าแจงจำหน่ายคอมบูชานะคะ สนับสนุนน้าแจงได้ตามร้านขายผลิตภัณฑ์คีโต หรือที่เพจ Healthy and Keto by น้าแจง แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ